สวัสดีครับวันนี้ พ่อน้อยมาแล้วสิพาไปหาหน่อไม้แล้วครับวันนี้ พาไปเบิ่งกันครับว่าในป่าหน่อไม้ที่เป็นแบบไหนครับ ไปกันหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ ติดตาม ไปเบิ่งทางป่าหน่อไม้นะครับ เบิ่งครับว่าไปกับไผแหน่ครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ทีมงาน พ่อดองแม่ดองเพิ่นพาไปหาหน่อไม้ว่าท่านมื้อนี้
หาหน่อไม้หาหน่อไม้มาหาหน่อไม้กัน
ครับ นี่ครับ
หน่อไม้กระซะ
พอกันอยู่ป่าหน่อไม้เด้อครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ฮอดป่าหน่อไม้แล้วครับ ป่ากะสะว่าท่านป่าหน่อไม้ไผป่านอกะสะนั่นล่ะ ไปเบิ่งว่าสิมีบ่ครับ นี่ครับ มากับครอบครัวนี่ละ บ่หลายดอก พ่อแม่ลูก ครับอันเจ้าของ หน่อไม้เพิ่นละครับพามาเอาอยู่หน้าเพิ่น
มันห่วงรถบ่เนาะ
เบิ่งกันเลย
เอาอย่าบอกนะมันบ่
ป่า หมุนพี่น้องเอ้ยหมุนยากยาก ปลาหน่อไม้อันนี้ รอดไปนี่แล้วครับเนี่ย ครับบรรยากาศ ในป่าหน่อไม้ น้ำกระไหลครับเนี่ย หน้าเดี๋ยวหลังเดี๋ยวหาหน่อไม้ เห็นแล้วครับ เห็นแหนงมันบ่เป็นนอมัน นี่แหนงมันก็ได้กินอยู่นี่ ครับไปต่อ ครับหาหน่อไม้ในป่า บรรยากาศ ดีอยู่ แต่หอนน้อยนึงโอ้ ลมบ่เขา ก็เห็นหน่อไม้แล้ว ตอนนี้ นะครับหน่อกับบ่ใหญ่ปานใดหรอกนะ หน่อย หน่อย ผู้ใดคิดสิมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าหรือหน่อไม้กระสะนี่ก็ คิดดีๆ คนอ้วนเข้าป่าไปโอ้ยตาบ่ดี มันเป็นหน่อไม้เน่า นี่ครับพี่น้อง นี่ค่อยแม่นของแท้ครับหน่อไม้บ่เน่าเล่าบาดนี่หน่อนี่ เดี๋ยวสิสับให้เบิ่งเป็นหน่อแบบใด หน่อไม้ ไผ่ป่านี่หายากแท้ จึกนี่เรียบร้อย นี่เด้อนี่ หน่อไม้ หน่อที่สามนี่ละเดี๋ยวเบิ่ง ใส่ถุงมานี่ ไปกันต่อ แล้ว อีกแล้วเนี่ย ใน อู้ ร้อย
เบิ่งนะคะพ่อน้อยสิข้านไปเอาหน่อไม้แล้วค่ะ
โอ้ยใส่นอนใหม่เนาะ พูดบ่
ค่ะ
โอ้นอนบักไงเลยพี่น้อง ที่อยู่ในเสียวได้ปะนะ หาทางเอาให้มันได้ละ
หกหกหก แต่ว่าหน่อบักใหญ่เด้
คือที่ซับก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่
ไม่ซอยเอา
นี่ ใส่ไม้กว้าเอา นี่ครับไม้ กว้าเอาเลย มันนอสูงแล้ว นี่ ไปก็ต้องกอแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ว่าจะได้กินหน่อไม้ว่าธรรมดาได้นี่ มันต้องใส่ความอดทนดีๆเด้อ เบิ่งกูล่ะ น้ำกระไร เดี๋ยวหน่อไม้ มันเขาเจ้าไปซื้อยาสตออะไรเด้อ มันหายากหน่อไม้กระทะนี่ อ้าวนี่รับแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อน้อยหน่อใหญ่ก็เอาเบิดละ เพราะแต่มันหน่อไม้ เห็นอีกแล้วโอ้อยู่ในกว่าพุ่น
เห็นอีกแล้วจ้านอนนึงค่ะ
เอาสับเลย
โอ้ยเออ
มาเลยเอา
เสร็จแล้ว ไม่
อยู่ทางในต้องเอาได้ ใส่หมอไปขวาขั้นขวาออกมา ใน น้ำกระไหลหมุนเข้าไปก็ยาก คุณอีกนอนนึงกำลังสิซับอีกพี่น้องคุณอยู่ทางในคุณเอาซับเลย อันนี้มาครับลูกสาว ทำอาหารหน่อไม้ ได้แล้ว นอนใหญ่หรอพี่น้องมันอยู่ในขวาใส่ไม้ขวาเอาอีก ไม่ขวา ปึ๊บนี่เรียบร้อย ครับหน่อบักไง ปลาหน่อไม้ ทะพี่น้องเอ้ยน้ำไหล หากันยากอยู่หรอกผู้บ่เคยหา ผู้เขาเจ้าเคยหากับคล่องแคล่วอยู่ละ ผมก็บ่เคยหาโดนแล้ว เคยหาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยพุ่น ว่ากติมาอีกครั้งหนึ่ง มาแบบนี้ก็ หัวเข้าก็บ่ค่อยดีปานใดแล้วมา ข้าน้ำปลาหน่อไม้กะซะ กลมกอกลมก้อย นี่กำลังย่างออกไป หารถครับ ตอนนี้ อ่อนไหลเมีย ปวดขา กับปวดปวดหัวเข่ากับปวด เดี๋ยวไปเบิ่งว่า วันนี้ที่ได้หลายปานใด มาหาหน่อไม้ นี่ก็ติดไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอยู่บ้านพุ่นละว่าได้หลายส่ำใด มาฮอดเฮียนแล้วพี่น้องบัดกลับมาแล้วบัดอันเบิ่งกัน นี่พี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้วันนี้ก็ได้ส่ำนี้ละถุงพายหนึงนี่ละพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกติ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดมักใดชอบให้กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพ่อน้อยมาแล้วเด้อ กดติดตามพร้อมเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ